ล้างถ้วยล้างแหะเราเนาะ
เป็นจั่งใดสาวแต๋วเมื่อวานนี่บ่าวเตียงเพิ่นมาได้ถามเพิ่นแล้วบ่อ่าห้องน้ำกับหน้าบ้านน่ะ
แม่นแล้ว
อ๋อห้องน้ำนี่สรุปเลยปะแบบนั้นบ่คือก่ออีก
ก็เอกช่อง
สองอ่าสองแถวบ่
แม่น
อืม
อืมให้มันสูงกว่าเนาะ
เอ่อให้มันสูงขึ้นอีกเนาะส่วนหน้าบ้านเด้ซะบันไดน่ะ
ข้าง
เอาข้างๆบ่โอ้บ่าวเตียงให้เอาทางข้าง
แม่น
ทางข้างทางนี้บ่แถว
อ่า
บ่
ทางทางกกหมากไม้
ๆโอ้ทางพวกพุทธ
อ๋อเพิ่นแบบว่าให้เอาสาวแต๋วมักแบบใดก็แบบนั้นบ่อ่าสุดท้ายแล้วก็ได้ตามที่สาวแต๋วต้องการเนาะเพราะว่า เอฟ ซี ก็ต่างคนก็ต่างลุ้นกัน
บัดทางสร้างเว้ามื้อนั้นว่าสิเอาทางหน้าเนาะบันไดขึ้นเนาะบัดบ่เตียงมาบัด ให้ทางข้าง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเบิดสุหม้องสุบ่อนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญหลายอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่ามาทางเรือนทางซานสาวแต๋วตอนนี้เนาะก็เงียบเนาะพี่น้องก็เพราะว่าทางสร้างบ่ได้มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมื้อนี้เนาะเพราะว่าบล็อกยังบ่มาถ้าว่าบล็อกมานี่ทางสร้างเพิ่นก็สิมาแล้วป่านนี้เนาะแต่ว่าอันนี้บ่มีบล็อกก็ทางเรือนทางซานของสาวแต๋วก็เลยเงียบพี่น้องเอ้ยป๊าดก่อไฟผิงพี่น้องเอ้ย
เช้าไปเที่ยง
สบายดีตอนเช้าสาวแต๋ว
โดย
ตื่นมาแล้วเห็นล้างถ้วยล้างบ่วงคุมื้อนะสาวแต๋วนี่เนาะ
บ่มีคนล้างให้
<laughs> แม่นความเรา
ได้
บ่มีคนล้างให้เรา
ได้เองซุมื้อ
มีแต่คนเดียวเนาะ
แม่บ้านเนาะคือแบบ
แม่น
เราบ่ล้างจักแม่นไผสิมาล้างให้
ตื่นมาเลย ต้องต้องนึ่งข้าวเป่าไฟแล้วก็ซักเสื้อผ้าเนาะมันโลดหลายอัน
แม่นความเรา
แม่น
อันใดก็แต๋วอันใดก็แต๋วมันโลดป๊าดเวียกน้อยกลายเป็นหลาย
บ่ลูกเจ้านะ
พาหลานไปเล่นเลยลูกเพิ่นก็บ่
บ่ถาม
อยู่อยู่ก็สำบายแล้วเนาะ
ถามแบบสุจริตได้อันนี้ข้อยมียา
ถามความจริง สาวนวลเลาถือยาดีมานำบ่
แตวบ่
บ่ได้ถือแล้วมื้อหน้าพู้นแหล้ว
อ๋อคาดว่าไอนะเพิ่นสิเอามาฝากเพิ่นว่า
ถามเบิ่งก่อน ไอบ่
ยามีอยู่
อืมก็ยาพื้นเมืองแหน่บ่แม่นยานั่นเดะ
อ๋อเป็น
บ่แม่นยาแบบอันเพิ่นเฮ็ดมา
ต้มต้มกินบ่
เคี่ยวกินบ่
บ่แม่นต้มมันเป็นยาหมักไหม้
ยาพื้นเมืองยาดีไอ
โอ้มื้อหน้าข้อยก็สิขอนำสาวนวลนะข้อยรู้สึกว่าไอๆ
อืมดีไอมันบ่แพ้เด็กน้อยเด้
แม่นั่นเป็นสมุนไพร
แม่นบ่แม่นยาเพิ่นผลิตมาแบบสารเคมี
เจ้าคือว่าแนวนั้นสาวนวล <laughs> ยาคือว่าสารเคมี
ว้ายมีสารเคมีปนเจือแล้วเนาะ
<laughs> ยา ยากินคือว่ามีสารเคมีสาวนวล
บ่เป็นตาย้านแท้ติอ้าวข้อยก็ได้ยินเพิ่นเว้ามันมันก็มียาแก้ยานั่นเด้
<laughs>
ผู้ใหญ่ฝากมาให้เจ้าบ่ซั่นเนาะ
มันมีหลายสิ่งหลายอย่าง
จะปลูกเองบ่สาวนวล
ฮะ
ปลูกเองบ่
บ่ เอฟ ซี หั้นแหละเพิ่นฝาก
โอ้สาวนวลจักว่ามาจากประเทศนอกพุ่นจักอันนี้
บ่แล้วประเทศเอ่อต่างเฮานี่ล่ะ
โอ้ ยาดีไอ
แต่ว่ามีอยู่ข้อยเบิ่งต่างเจ้างามบ่ดีสาวแตวเอ้ยก็หัวใจคักอดี
เจ้าช่างสังเกตเนาะสาวนวล <laughs> ต่างนี่เนาะ
เอ้าเห็นต่างแล้วขาวแว่อยู่
ต่างนี่เนาะก็ยังแนมเห็น
งามได้สาวแตวแล้วใส่ต่าง อ่างถ้วยอ่างแหะเราเนาะ
เป็นจั่งใดสาวแตวเมื่อวานนี่เบาเตียงเพิ่นมาได้ถามเพิ่นแล้วบ่อ่าห้องน้ำกับหน้าบ้านน่ะ
นี่แหละ
อ๋อห้องน้ำนี่สรุปเลยปะแบบนั้นบ่คือก่ออีก
ก็เอ็ดสองล็อกขึ้น
สองอ่าสองแถวบ่
แม่น
อืม
อืมให้มันสูงกว่าเนาะ
เอ่อให้มันสูงขึ้นอีกเนาะส่วนหน้าบ้านเด้ซะบันไดน่ะ
ข้าง
เอาข้างๆบ่โอ้เบาเตียงให้เอาทางข้าง
แม่น
ทางข้างทางนี้บ่สแตว
อ่า
บ่
ทางทางกกหมากไม้
โอ้ทางพวกพุทธ
อ๋อเพิ่นแบบว่าให้เอาสาวแตวมักแบบใดก็แบบนั้นบ่ อ่าสุดท้ายแล้วก็ได้ตามที่สาวแตวต้องการเนาะเพราะว่า เอฟ ซี ก็ต่างคนก็ต่างรุ่นกัน
บัดทางสร้างเว้ามื้อนั้นว่าสิเอาทางหน้าเนาะบันไดขึ้นเนาะบัดบ่เตียงมาบัด ให้ทางข้าง
แต่ว่าทางข้างก็งามอยู่เนาะเพราะว่ามันเป็นร่ม
อืม ทางข้าง
ข้างทางนั้นเนาะเพิ่นว่าสิไปทาง
ข้างต้นหมากไฟ
ข้างทางตะเวนบ่ตะเวนขึ้น
ข้างต้นหมากไฟเห็นล่ะ
โอ้ถึงแล้ว
ทางเหนือเนาะ
แม่นๆทางนั้น
ข้างตะเวนขึ้น
แต่คนทางคนลาวเรานี่มันมันบ่ถือ
เขาห้ามเอาบันไดทางข้างตะเวนตกว่าซั่นเนาะ
อืม บ่ถือว่าอันทางเหนือหรือทางใต้เฮ็ดได้เบิดทุกทาง
แม่นบ่สาวนวล
แม่น
แล้วแต่ใจมักบ่
นะคนลาวก็ถือเพื่อนนะบ้านเฮาก็ถือกันในสำนวนเลย
แม่น จักแล้วข้อยบ่ได้ถือ
เอาแบบว่าเอาเอาสรุปแล้วก็คือผู้ถือก็ถือผู้บ่ถือก็บ่ถือซั่นจักเนาะ
แม่นอิงตามอิงตามผู้
โอ้พอสร้างไปหยังน้อผู้สาวว่างไปถามเพิ่นดูหะ
โอ้โต แต่ว่าปลาบ้วนนะ
ไปดีเขาสร้างเขา
เห็นน้ำขึ้น
มายังเนาะคือว่าทางทางหน้า
แล้วมาเอาอุปกรณ์ไปเฮ็ดโรงเรียนบ่เนาะ
คิดว่าปลาบัวบัวบัว
โอ้สรุปแล้วก็ได้คำตอบเนาะก็ทางสร้างเพิ่นถ้าบล็อกมาก็สิได้เฮ็ดเวียกต่อแล้วบาดนี้เนาะสาวแตว แต่ว่ามื้อนี้บ่ฮู้ว่าบล็อกสิมาหรือบ่เนาะสาวแตว
เอาอยู่โรงเรียน
อ๋อเอาอยู่โรงเรียน ยืมยืมเพิ่นจักร้อยก้อนบัดนี้
บ่รู้
อืม
ร้อยหนึ่งคือสิพอ
อันสาวแตวสิไปเอาจั่งใดเนี่ยไปเอาเองบ่หรือว่าจั่งใดหั้น หรือว่าเอาล้อคนเอาหรือว่าสร้างๆเก็บเอง
นำกัน
อ๋อ
เพราะว่ามันเดือบ่สแตวโรงเรียนน่ะ
มันบ่พอไปยืมเพิ่นก่อน
แม่น
อืมอยู่ทางโรงเรียนเดือ
อืมบัดนี้ทาง
เพราะว่าก่อแล้วแล้วเนาะทางโรงเรียน
ไปเอาบล็อกโรงเรียน อืมแต่ว่ามันก็ไคอยู่มันบ่ไกลเนาะ
บวมน้ำแล้วอันนี้มันนั่นสแตวนี่
มันก็หัวใหญ่คักแลนี่เนาะหดตลอดนี่ มันบ่บวบวมดอกสาวนวลมันไหลผ่านเลยนี่
ช่างเพิ่นมาแล้วค่ะ
แล้วหรือว่าเราสิพากันไปเก็บบล็อกบ่สร้างมาแล้วเนาะ ถ้าว่ามีรถไถเนาะรถไถแก่นี่สองรอบอาจจะพอ ถ้าว่าล้อนี่ล้อเข็นนี่ต้องใช้หลายรอบเนาะสาวนวล ถ้าว่าเป็นรถไถเก็บรถไถอ่าใส่รถไถมา คันว่าเบาไล่อยู่ยังว่า ให้เบาไล่เอามาซอยเนาะสาวแต๋วรถไถเพิ่น เพราะว่าคันเฮาขนใส่ล้อนี่ก็ มันก็สิได้แต่เที่ยวละยี่สิบก้อนสิบก้อนเนาะ มันไกลมันหนัก ถ้ารถไถนี่ประมาณ รอบเดียว มันไกลอยู่ อ่ะก็สิให้ทางสาวแต๋วเพิ่นล้างถ้วยต่อพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งทางบันไดสาวแต๋ว เบิ่งทางในก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็คือห้องนี่เนาะทางบ่อเตียงเพิ่นก็ให้ก่อขึ้นอีกประมาณสองแถว สรุปแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็คือ เอฟ ซี เพิ่นก็ ต่างคนก็ต่างคอมเมนต์กันเข้ามาเนาะบางคนก็ให้ทางหน้าบ้าน อ่าจะได้สะดวกสบายย่างเข้าเนาะบางคนก็บอกว่า ก่อทางข้างเวลามีรถเนาะอนาคตมีรถเอารถมาจอด อ่ามันสิยากปานใดว่าซั่นเนาะแต่ว่าสรุปแล้วเนาะหลังจากที่ว่าเบาเตียงเพิ่นมาเนาะทางสาวแต๋วก็ได้คุยกับเบาเตียงเพิ่นโอ้ลมกันแล้วก็คือเอาข้างนี้เนาะพี่น้องเอาทางข้างต้นไม้เนาะสรุปแล้ว อ่า ทางข้างก็ถือว่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะเป็นทางตะเวนขึ้น ทางข้างเนาะ บันไดข้างก็งามคือกันพี่น้องเอ้ย ทางห่มไม้เนาะ แต่ว่าตอนนี้ทางสร้างเพิ่น บ่ฮู้ว่าสิได้มาเฮ็ดจักโมงเนาะเพราะว่าอ่าตอนนี้เนาะทางสร้างเพิ่น ไปเฮ็ดทางโรงเรียนก่อนหรือว่าจั่งใดเนาะเพราะว่าบล็อกนี่ยังอยู่ที่โรงเรียนเนาะเพราะว่า ทาง บ่าวเตียงเพิ่นให้เอาบล็อกที่โรงเรียนก่อนเนาะเพราะว่าบล็อกที่โรงเรียนมันก็หลายเนาะ เพราะว่าทางโรงเรียนเพิ่นคือสิ ก่อแล้วล่ะพี่น้องเนาะ ก็เลยสิเอาบล็อกทางโรงเรียนประมาณร้อยก้อน แต่ว่ายังบ่ฮู้ว่าสิเอามาจั่งใดเนาะใส่ล้อเข็นหรือว่า ยืมรถไถทาง เพื่อนบ้านเพิ่นหรือว่าจั่งใดเนาะเพราะว่าจากโรงเรียนไปก็พู้นเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเห็นบ่ต้นมะขามใหญ่ๆนั่นเนาะพี่น้องก็ประมาณนั้นเนาะถ้าว่าใส่ล้อยู้เอาก็ คือสิหลายลบหลายเที่ยวเนาะ แต่ว่าถ้าใส่รถไถนี่รอบเดียวพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าทางบ่าวไร่สายลุยเพิ่นอยู่นี่ป๊าดเนาะให้ทางบ่าวไร่เพิ่นเอารถไถเพิ่น มาแก่บล็อกมาให้ทางเรือนสาวแต๋ว แต่ว่าอันนี้ทางบ่าวไร่เพิ่นก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมามื้อใดเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ทีนี้ทางช่างเพิ่นก็มาเอาอุปกรณ์ไปเฮ็ดเวียก สงสัยไปทางโรงเรียนต่อเนาะ เพราะว่าทางโรงเรียนก็ อ่า โบกเนาะ โบกห้องสุดท้ายแล้วเมื่อวานนี้พี่น้องเอ้ยก็ดีอกดีใจเนาะทางบ้านสาวแต๋ว นี่เนาะพี่น้องเนาะ สรุปแล้วกับบันไดได้ขึ้นทางข้างเนาะ ขึ้นข้าง อ่า ทางต้นหมากไฟเนาะ บันไดอยู่ข้างต้นหมากไฟเนาะ เอฟ ซี บางคนก็ทางหน้า บางคนก็ทางข้างเนาะ สารพัด แต่สรุปแล้วทางสาวแต๋วเพิ่นได้เฮ็ดทางข้างเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ปรึกษาทางเบาเตียงเพิ่นแล้วเนาะ สรุปแล้วเอาข้าง ป๊าด มื้อนี้ทางเรือนสาวฝนทางสร้างเพิ่นก็มาพี่น้องเอ้ย หากะมาฮอดเนาะ เพราะว่าเพิ่นเห็นทางเรือนสาวแต๋วก็แล้วแล้วเนาะ ทางเรือนสาวฝนทางสร้างลุยเพิ่นก็เร่งมือพี่น้องเอ้ย เร่งมืออย่างเต็มที่เพิ่นก็เนาะ นี่เนาะพี่น้องที่ยัง อ่า บ่ทันก่อเนาะ ก็ประมาณร้อยก้อน บางเทื่อก็ อ่า อาจจะพอดีหรือว่าจั่งใดเนาะ เพราะว่าก่อให้มันคุ้มคาน อ่า แล้วก็ทางห้องน้ำสอง ประมาณสองแถว แล้วก็ อ่า ก่อบันไดเนาะพี่น้อง ร้อยก้อนนี่ บางเทื่อก็เหลือก็มีเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ยังประมาณ ประมาณห้าแถวเนาะ อันที่ยังนี่เนาะ ก่อขึ้นอีกห้าแถว คุ้มคาน ส่วนห้องน้ำนี่เนาะ ทางบ่อเตียงก็ให้ก่อขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง เพิ่นประมาณสองแถวหรือสามแถวเนาะพี่น้อง คือแบบให้มันวิดเนาะ ก่อให้พ้นสูงขึ้นหน่อยหนึ่ง แต่บันไดเนาะก็ถือว่าแล้วเรือนสาวแต๋วเนาะ ป๊าด สาวแต๋วได้ปลามาแต่ไสอันนี้
ขอไปนวล
โอ้ ปลาสาวบุญเอามาให้หั้นบ่ อืม อ่า แล้วจะไว้จั่งใดสาวแต๋วบ่มีตู้เย็น
เก็บเกลือไว้
อ๋อ เอือบเกลือไว้ บ่ได้เน่าบ่ ยังปกติบ่ อืม แสดงว่าใส่หลายสาวนวลเนาะจั่งบ่เน่า มันบ่สูงโพดติสาวแต๋ว มัน <laughs> คือสินานสุกแท้เบิ่งนี่ ปลาเกล็ดแลบพี่น้องเอ้ย ปลาเกล็ดแลบแล้วก็ปลา ปลาหยังสาวนวล ปลากินหญ้าบ่เพิ่นเอิ้น หรือปลาปากบ่ อืม
บ่จักเด้อข้อยก็ ปลาปากปลานิลเด้สาวแต๋วพี่
ปลาปากเนาะ
แล้วก็ปลากินแลบ
ปลานิลตัวนี้ปลาตัวนั้นปลาปากแล้วก็ปลากินแลบ
สามชนิด
แม่น
ปลาตัวสูงแท้สาวแต๋ว
เอาออกรถก่อนหินค่อยว่ามันจะได้สุกไป <laughs> เพราะว่าถ่านมันอันนั้นมันบ่กล้าปานใด เออพอดีแหละไฟบ่ได้แรง ควันพี่เนาะควันตัวนี้ป๊าดโธ่
อือๆ
ยามกลางคืนก็ก่อไฟหน้าห้องนั่งพิงบ่จั่งเข้านอนสาวแต๋ว
บ่ ย้านลม
อืม ทั้งพ่อเพิ่นก็บ่ได้นั่งผิงไฟบ่กลางคืนนี่
บ่
ปิ้งปลาป๊าดพี่น้องเอ้ย แซ่บละปิ้งปลากับข้าวไหม้เนาะสาวนวล ข้าวไหม้ปลามันคือเพิ่นว่าเด้ ปิ้งร้อนๆนี่เนาะตำแจ่วบีบใส่มะกอก
แซ่บอยู่ ตำแจ่วใหม่ๆ
หาในมะขามมามุกเนาะพี่น้องเนาะเห็นเห็นไฟแล้วโอ้ยเนาะมุกในมะขาม
ข้อยว่าอยากหมกอันมันนี่แหละข้อยว่า
มุกมันบ่
แม่นกับแจ่ว
คือสิดีกว่าในมะขามเนาะ
ดีกว่า ในมะขาม แจ่ว กินแล้วก็สีโป่งๆ
หมกมันต้นเนาะ ดุเนาะสาวแต๋วนี่ตื่นมาแต่ก้องเกาะก้องก้อยเวียกหลาย ปกติเพิ่นเนี่ยเนาะเป็นผู้หญิงผู้หญิง คือทั้งข้อยก็ทั้งเรือนทั้งซานตื่นมาก็ป๊าดเด้อพี่น้องเอ้ยสารพัดแนวเฮ็ด
เลยทางสาวแต๋ว
หลายสิ่งหลายอย่าง
คือบัวบ่เนาะ
เพิ่นสิมานั่งพลิกปลาให้สาวแต๋วเพิ่นเนาะเพราะว่าทางสาวแต๋วเพิ่นล้างถ้วยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าไฟก็บ่แรงดอกเพราะว่าเพิ่นเอาขี้เถ้าโปะถ่านเนาะเพราะว่าถ้าไฟแรงเกินเนี่ยมันจะ สุกไหม้เนาะทางในทางนอกมันนี่คือสุกแต่ทางในมันนี่ยังอมเลือดเนาะแต่ว่าถ้าเรา อ่าปิ้งไฟอ่อนๆ
เนาะเดี๋ยวถ้านั่งพริกปิ้งปลาให้ทางสาวแต๋ว
โดย
เอามาล้างถ้วยนี่แหละ
ถ้าเราปิ้งไฟอ่อนๆนี่ อ่ามันจะสุกคักเนาะทางนอกทางใน
อย่างนี้เจาะลูกดอกสาวแต๋วนี่เนาะ
เดี๋ยวจะพลิกให้เพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าดเหลืองอ่อยห้อยอยู่พี่น้องเอ้ย
ประมาณนี้ทางสาวแต๋วเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพิ่นพี่น้อง
ปลาสามชนิดเนาะปลาปาก ปลาปากปลาเก็ดแลบ
เออเนาะ
ปลานิล ปลานิลน้อยพี่น้องเอ้ยโตโตของหมู่นั่นปลานิลเนาะ
ระวังปิ้งปลาใหม่เด้อสาวแต๋วเด้อ
โอ้ยข้อยพลิกให้แล้ว
ล้างก่อน
พลิกให้แล้ว <laughs> ล้างโลดล้างให้แล้วโลด เพราะว่าไฟมันอ่อนอยู่ อีกรอบนี้ก็คือสิพอได้กินแหละพอหากะทั้งข้างหากะเหลืองเนาะ พี่น้องเอ้ย กำลังเริ่ม แต่ว่าทางสาวแต๋วเลาบ่ใส่เกลือหลายเนาะ เพราะว่าเลาเอือบไว้เมื่อคืนนี้ ย้านปลาเน่าบ่มีตู้เย็นก็เลยเอือบไว้ ย้านย้านมันเค็มพี่น้อง ก็สิคล้ายๆเราเฮ็ดปลาแดกเนาะ คือว่าเราเอาเกลือ เอาเกลือเอาแป้งนัวเอือบไว้ มันก็สิบ่เน่าง่ายเนาะ ถ้าเราบ่ใส่มันก็ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงก็เริ่มเน่า แต่เราเอือบไว้มันเนื้อเกลือซึมเข้ามันก็เค็ม มันก็พอดีเข้าในเนื้อพี่น้องเอ้ย พอดีแซ่บ มื้อนี้ก็ลมหนาวคือเก่าคือเดิมเนาะ จัดเรือนครัวเพิ่นเนาะแต่ละมื้อต้องได้เก็บได้เมี้ยนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสาวแต๋วมีเรือนครัวก็สิสบายขึ้นเนาะ เพราะว่ายังเป็นเรือนครัวนี่มันก็คันเราไว้บ่ดีไปย้านมดขึ้นเนาะ ต้องสะอาดพี่น้องเอ้ย คันเฮ็ดบ่สะอาดไปย้านมดมันได้กิน มันก็สิลึมมาเนาะ ถ้าเพิ่นได้เรือนครัวก็สบายเนาะ อันนี้เพราะว่ามันคุ้งดิน มันต่ำป๊าดเนาะพี่น้อง เพิ่นกล้าเบี้ยหมักพริก มื้อก่อนข้อยคิดว่า โอ้ อ่ะ รอมันใหญ่เนาะ มันใหญ่แล้วเพิ่นก็สิเอาไปขยายพี่น้องเอ้ย ข้อยที่คิดว่าเราเอาไปไว้ไสเนาะ อันนี้น้ำเพิ่นไว้รด เบี้ยหมักพริกสาวแต๋ว อืม ติบข้าวเพิ่น ย้านมดขึ้นเนาะ เพิ่นเลยเอา เอาน้ำใส่กระซามแล้วก็เอาติบข้าวตั้งไว้เนาะ เพื่อป้องกันบ่ให้มดลืมติบข้าว อ่ะ ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ทางสาวบุญหลายก็จะขอจบคลิปก่อนเด้อ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเนาะ เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคน เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เบิ่งโฆษณาบ่ข้ามโฆษณาให้สาวบุญหลายเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี